โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตฟรีนะครับผมที่มีชื่อว่า Ethereum นะครับผมตรงนี้ทำฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครสนใจนะครับอยากจะมีเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 63,659 บาทไทยต่อ 1 ETH หรือว่า Ethereum นั่นเองนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตฟรีนะครับผมที่มีชื่อว่า Ethereum นะครับหรือว่า ETH นั่นเองนะครับผมตัวนี้ทำเงินฟรีนะครับผมไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับใครที่เป็นสายเหรียญคริปโตฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมใช้ในการรับเงินคริปโตฟรี Ethereum เนี่ยผมใช้กระเป๋า Coinbase นะครับผมใครที่ยังไม่มีกระเป๋า Coinbase เนี่ยไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเขาจำกัดกระเป๋า Coinbase ในการรับเงินเท่านั้นนะครับไม่สามารถเลือกใช้เป็น Binance หรือว่า Bitkub ในการรับเหรียญได้นะราคาของเหรียญ Ethereum เนี่ยกำลังขึ้นสูงเลยนะครับ 60,000 กว่าบาทนะครับผมต่อ 1 เหรียญเนาะตรงนี้เรามาหาฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ดาวน์โหลดกระเป๋าก่อนเลยนะครับผมก็คือ Coinbase นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับหรือว่าจะใช้งานบนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับในส่วนของ Coinbase ที่ผมใช้นะครับผมต้องเป็น Coinbase ตัวนี้นะครับผม Coinbase by Bitcoin and Ether คือตัวนี้นะครับผมไม่เคยใช้ Coinbase Wallet นะครับผมใช้แต่ตัวนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่มีก็ไปหาสมัครนะครับต่อไปนะครับผมก็เป็นแอปนะครับที่ใช้ในการหาเหรียญ Ethereum นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปฟรีนะครับที่สามารถทำเงิน ETH ได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ Google Play Store นะครับเขียนชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยหรือว่าตรงหน้าจอหลักตรงนี้ก็ได้ถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไปให้รวมไปถึงนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้เนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ทั้งหมดทุกวิธีทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสมัครกระเป๋า Coinbase การโอนเงินจาก Coinbase เข้าธนาคารนะครับผมก็จะแนบรายละเอียดไว้ให้ทุกอย่างสามารถดูด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยเป็นแอปสมัครฟรีนะครับผมไม่มีค่าสมัครแล้วก็ไม่ต้องลงทุนหรือว่าเสียเงินสักบาทเดียวนะครับใช้งานได้ฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับสำหรับคนที่สมัครเริ่มต้นครั้งแรกนะครับผมก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยนะครับอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะครับผมแต่ถ้ามีรหัสโค้ดของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีก็ผมก็ฝากรหัสโค้ดของผมไว้ด้วยนะจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมใช้งานอย่างไรนะครับถึงจะได้รับเงินฟรีเข้าในส่วนของกระเป๋า Coinbase นะครับการที่เราสมัครนะครับผมแนะนำนะครับให้เราสมัครเป็นกระเป๋า Coinbase ก่อนนะครับค่อยสมัครผ่านแอปนี้นะครับแอปนี้เนี่ยมันเป็นการสมัครผ่านอีเมลนะครับซึ่งในส่วนของอีเมลเนี่ยที่จะสมัครเนี่ยผมแนะนำให้เราเลือกใช้เป็นอีเมลของกระเป๋า Coinbase นะครับเพราะว่ามันจะได้เชื่อมต่อกระเป๋าในการถอนเงินทันทีนะครับในส่วนของการทำเงินจากแอปนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะครับผมเป็นการกดรับคะแนนนะครับผมคะแนนจะอยู่ตรงหน้าจอหลักตรงนี้นะครับ80จนสูงสุดถึง200คะแนนนะครับก็คือการกด Go ในส่วนของการกดตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดู ad โฆษณาหรือว่าวิดีโอก่อนทุกครั้งในการกดนะครับเหมือนกับการดูวิดีโอรับในส่วนของคะแนนนั่นเองคะแนนของเราจะขึ้นตรงนี้นะครับผม 1,524 point นะครับก็คือคะแนนที่เราได้รับจากการกดเคมตรงนี้นะครับส่วนด้านล่างนะครับตรงรูปบวกนะครับบวก 63151 ตรงนี้ก็คือคะแนนที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนซึ่งแอปนี้เราสามารถเชิญเพื่อนต่อได้และก็ยังมีอีกหลายช่องทางที่เราสามารถทำคะแนนเพิ่มเติมได้เดี๋ยวเราดูทีละขั้นตอนกันเลยในส่วนของเมนูนะครับดูตรงนี้นะครับ Earn 10,000 นะครับกดเข้าไปสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับใครที่เป็นสายแบบสำรวจอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถทำเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้รับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าใครไม่ค่อยถนัดในการทำแบบสำรวจนะครับแล้วก็ไม่ต้องทำก็ได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีอีกหลายวิธีในการหาคะแนนนะครับอย่างเช่นตรงนี้ไม่ต้องทำแบบสำรวจเลยกดเก็บคะแนนฟรีได้เรื่อยๆได้เลยนะครับต่อมานะครับผมดูที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับผมจะมี3เมนูเหมือนกันอันแรกนะครับเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการติดตั้งดาวน์โหลดแอปต่างๆลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนนั่นเองเราสามารถเลือกมาทำช่องทางนี้ก็ได้ถ้าเราไม่ถนัดในส่วนของการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับเราก็มาเลือกแอปเกมต่างๆหรือว่าแอปต่างๆดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจนั่นเองนะครับบางแอปเนี่ยก็เป็นแอปเกี่ยวกับการหาเงินเหมือนกันเนาะอย่างเช่นเนี่ยครับ Free Crypto Reward นะครับผมแล้วก็GC Loop นะครับผมเนี่ยฮะตรงนี้เราก็สามารถทำเงินจากตรงนี้ก็ได้นะครับ Zoom Buck ก็มี Tomorrow เป็นแอปธนาคารนะครับแล้วก็จะมีเกมเราสามารถเลือกติดตั้งได้นะเราชอบแนวไหนเราก็ลองเลือกดูนะครับประมาณนี้นะครับด้านล่างนะครับมีโหมดแอปนะ mobile app นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแอปต่างๆเราสามารถเลือกติดตั้งได้นะครับอันที่3เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Survey นะครับคือการทำแบบสำรวจนั่นเองซึ่งการทำแบบสำรวจตรงนี้นะครับเป็นแอปแบบสำรวจแล้วก็เว็บไซต์แบบสำรวจนะครับเราสามารถมาสมัครทำตรงนี้เพิ่มเติมได้นะสำหรับสายแบบสำรวจอยู่แล้วนะครับก็มีเยอะได้รับคะแนนค่อนข้างดีเลยนะครับประมาณนี้เราก็ลองทำดูนะครับต่อมานะครับป้ายฟรีนะครับป้ายฟรีตรงนี้จะเป็นในส่วนของโปรโมทนะครับในส่วนของรหัสโค้ดที่เราได้รับจากหน้าแฟนเพจของแอปนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเนาะแล้วก็รูปคนนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนตรงนี้ทำได้ทุกคนนะครับไม่ได้จำกัดนะการแนะนำเพื่อนนะครับคำว่าเชิญเพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทหลายๆคนที่มาคอมเมนต์นะครับก็จะบอกว่าแอดผมไม่มีเพื่อนนะครับแนะนำไม่ได้นะครับซึ่งคำว่าเชิญเพื่อนเนี่ยคุณสามารถแนะนำใครก็ได้คนที่ไม่ใช่เพื่อนของเราคนที่คุณไม่รู้จักก็ได้นะครับมันอยู่ที่ความสามารถแล้วก็เทคนิคของแต่ละบุคคลในการแนะนำหรือว่าเชิญชวนนะครับว่าจะทำอย่างไรในการอธิบายแอปนี้เนี่ยให้คนอื่นเขารู้วิธีการทำเงินจากแอปนี้คุณจะทำอย่างไร ซึ่งมันมีหลายวิธีหนึ่งเลยคือการเขียนข้อความโพสต์รูปภาพลงในส่วนของ Facebook จะเป็น Facebook ส่วนตัวหรือว่าแฟนเพจ Facebook กลุ่มงานออนไลน์ต่างๆ มีเยอะมากๆนะครับ ก็ลองไปโพสต์ดู การโพสต์เนี่ยเราก็แปะข้อความนะครับเขียนข้อความแปะลิงก์ดาวน์โหลด แปะรหัสโค้ดแต่ถ้าเราทำ YouTube ด้วย แล้วก็แปะลิงก์ขั้นตอนวิธีการสมัครให้ว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร คือต้องสอนแบบละเอียดให้คนอื่นเขาเข้าใจ อธิบายอย่างไรก็อยู่ที่ตัวคุณเองนะครับ ส่วนYouTube นะครับเราก็ทำเป็นคลิปวิดีโออัดคลิปอธิบายสอนขั้นตอนการทุกอย่างนะครับในการทำเงินลงใน YouTube แปะลิงก์แปะรหัสโค้ดนี่คือการแนะนำในแฟนเพจ Facebook เนี่ยเราก็สามารถนำไปลงคลิปได้ TikTok นะครับเราก็ไปลงคลิปวิดีโอได้เป็นคลิปสั้นคลิปยาวก็ได้หมดนะครับแล้วก็ในส่วนของ Twitter เราก็สามารถโพสต์รูปภาพโพสต์ข้อความโพสต์คลิปวิดีโอสั้นได้เหมือนกันนะครับตรงนี้อยู่ที่ความสามารถในการทำของการเชิญเพื่อนนะครับกดแชร์ด้านล่างได้เลย แล้วเราส่งลิงก์ไปยังMessenger Facebook ก่อนก็ได้นะครับหรือว่าส่งไปใน LINE ไว้ก่อน หรือว่าจะโพสต์หน้า Facebook เลยก็ได้นะครับแล้วเราค่อยไปคัดลอกรหัสโค้ดรหัส หรือว่าลิงก์อะไรมาข้อความมาแล้วก็เอาไปโพสต์ต่อแค่นั้นเลย รหัสโค้ดของเราดูที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับนี่คือรหัสโค้ดของเราที่จะใช้ในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับก็ลองไปเชิญเพื่อนดูเนาะการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับคะแนนจากเพื่อนของเราเนี่ยอยู่ที่ 5% นะครับเป็นค่าคอมมิชชั่นสมมติว่าเพื่อนเราได้รับคะแนนมา100คะแนนเขาก็จะแบ่งให้เรา 5% นะครับผมนี่คือรายได้จากการเชิญเพื่อนนะครับต่อมานะครับผมฝั่งซ้ายมือ2เมนูตรงนี้นะครับอันแรก3ขีดเนี่ยจะเป็นในส่วนของการถอนเงิน เวลาเราจะถอนเงินถอนอย่างไรนะครับก็คือให้เรากดเคลมนะครับกดเคลมตรงนี้เลยคะแนนที่ผมรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 64675 คะแนนนะครับคะแนนนะครับในการถอนเนาะก็คือตามนี้นะครับถ้าเรายังมีคะแนนไม่ครบมันจะถอนไม่ได้นะสำหรับแอปนี้นะครับในการถอนเงินเนี่ยเขาจำกัดกระเป๋า Coinbase นะครับในการรับเงินเนาะซึ่งตอนที่ผมสมัครเนี่ยผมเลือกใช้เป็นอีเมลนะครับของกระเป๋า Coinbase ในการสมัครทันที เพราะว่าผมไม่ต้องแก้ไขในการถอนเงิน ผมสามารถกดเคลมแล้วก็ถอนเงินเข้า Coinbase ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองกดเคลมดูเนาะการจ่ายเงินนะครับไม่เกิน7วันนะครับกดเคลมไปนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาบอกว่าให้เราเช็คผ่านอีเมลเนาะกดดูก่อนนะครับให้เรท5ดาวไปนะอันนี้คือขั้นตอนการถอนเงินนะครับตรงนี้นะครับผมก็มีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับในส่วนของการถอนเงินเมื่อกี้นะครับในส่วนของเหรียญ ETH นะครับผมนี่ครับ Coinbase นะครับผมแจ้งเตือนเข้ามาคุณได้รับเหรียญ Ethereum นะครับจำนวนที่ผมได้รับเนี่ย 0.0024229 ETH เป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่ 0.45 ดอลลาร์นี่ครับนี่คือยอดที่เข้ามาเมื่อกี้จากการถอนเงิน กดถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับต่อมาวิธีการกดนะครับแล้วก็กด Go ตรงนี้ได้เลย เพื่อที่จะทำการสุ่มรับคะแนนตรงนี้นะครับกดเรื่อยๆได้เลยนะครับตามระยะเวลาที่เราว่างนะครับแค่นี้ในการใช้งานเดี๋ยวผมจะเปิดอีเมลของกระเป๋า Coinbase ให้ดูนะครับโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของอีเมลของ Coinbase นะครับมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับผมนี่ครับคือทางแอปนะครับคือ support ของแอปเนาะเวลาเราถอนเงินเนี่ยมันก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามาแบบนี้นะครับว่าได้จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีอีเมล เข้ามาที่ Coinbase เหมือนกันนะครับนี่ครับยอดเงินที่เราได้รับมาเมื่อกี้ถามว่าแอปนี้จ่ายเงินจริงหรือเปล่าจ่ายเงินจริงแน่นอนดูยอดตรงนี้นะครับดูชื่อแอปแล้วก็ดูที่ด้านซ้ายมือนะครับชื่อเดียวกันนะครับตรงกันแน่นอนแอปนี้ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับผม 0.45 USD นะครับผมก็ตามยอดคะแนนที่ผมมีอยู่ถ้าเราอยากรู้ว่ายอดเงินเท่าไหร่ก็ใช้ Google คำนวณได้นะครับในการแปลงค่าเงินนะครับเมื่อกี้เราดูในส่วนของอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูในบัญชีหรือว่ากระเป๋า Coinbase บ้างว่ายอดเงินที่เราถอนเนี่ยเข้าจริงหรือเปล่าให้เราเข้ามาที่กระเป๋า Coinbase นะครับแล้วก็กดไปที่สินทรัพย์นะครับของฉันเนาะเมนูที่2กดเข้ามานะครับจากนั้นนะครับผมให้เราเลือกไปที่เหรียญที่เราถอนมาเนาะก็คือ ETH นะครับผม ETH นี่คือเหรียญนี้นะครับ Ethereum นะกดเข้าไปพอกดเข้ามาแล้วนะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมตรงนี้จะมียอดเงินคงเหลือของคุณ 15.47 นะครับกดเข้าไปแล้วเราก็มาดูที่ประวัติการรับเงินตรงนี้นะครับผมนี่คือเหรียญ Ethereum ที่ผมได้รับมารายการล่าสุดนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการโอนย้ายนะครับก็คือยอดนี้ที่ผมมีอยู่ก่อนหน้านี้นะครับประมาณ180 บาทผมทำการโอนย้ายเข้ากระเป๋า Bitkub นะครับถอนเข้าธนาคารไปเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้เลยนะครับที่ลบออกไป180อันนี้คือยอดล่าสุดที่ผมได้รับมาของเหรียญ Ethereum หรือว่า ETH แอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับใครที่อยากจะลองใช้งานดูก็ไปดาวน์โหลดมาลองใช้งานกันดูได้ลิงก์อยู่ด้านล่างตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามสำหรับคนที่ชอบการหาเหรียญคริปโตฟรีหรือว่า True Money Wallet ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ